สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ามาขออีหยังอีกเนาะบัดนี้ คือว่าเสียวแนวกินมาส่งบัด เป็นจั่งใด ฝันดีบ่ ไปตะวัดทุกมื้อ
โอ้ย บ่ได้ฝัน
ค่ะ
มันจะนอนยาว
เป็นจั่งใดอูน้ำใสฝันดีบ่
รอดของพี่อยู่ครับ ผมใส่ท่านเห็นฝันดีครับ
น้องพี่ว่าตักบาตร แม่ใหญ่ว่าบ่ตักบาตรเลยบ่ฝัน
<laughs> บ่อารมณ์บ่ดีพร้อมบอกอิหยังก็บ่ได้
ไว้นั่นอยู่ไว้ท้องบ่
ไว้ท้อง
โอ้ น้องพี่ค่ะท่านผู้ชมบอกคำๆค่ะ
ไว้ท้องสิบขวบ
กล้วยซ่องสิบขวบกำลังเป็นผู้เบาค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเสียสีผ้าไปตามแนวทางเลขสอสนามบินน้ำสรุปเลขวิ่งตัวเดียวค่ะ โอ้น้ำใสตื่นสวยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา
ตื่นแต่เช้าอยู่ครับมาหดต้นไม้ครับ
โอ้ขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดี อ่าที่เพิ่นส่งให้ขอบพระคุณสนามสอสนามบินน้ำเพิ่นส่งเข้ามาในไลน์ให้เนาะ
ครับ
ค่ะ เน้น ล่างค่ะท่านผู้ชมวิ่งตัวเดียวงวดว่าหันเพิ่นให้มาสี่ดีเนาะหำเนาะ
แม่นครับซี่กับหาครับ
บ่อันเพิ่นสรุปมือสุดท้ายเห็นไหม
สี่
สี่ตัวเดียว
ครับ
อ่าบ่รู้เรื่องค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะ เอาขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ เอ่อ สอยดาวมื้ออื่นแม่นบ่
แม่น
บอก เอฟ ซี มาสอยดาวเอาไข่เนี่ย
มาสอยดาวไข่นำกันเด้อพี่น้อง
ค่ะ อันนี้ล่ะค่ะ
หลายอย่างอันพัดลมกระตากระด้งก็มีไม้กวาดก็มีกระติกน้ำแข็งหลายอย่างอยู่
แต่ว่าน้ำเสียนี่อยากได้แต่อันไม้กวาดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ไม้กวาดแข็งดีอยู่เด้อันผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดแข็งดีอยู่บ่อ่อน
เพราะว่าไม้กวาดนี่ เปียงเนาะอยู่เฮียนเบิ่งเนี่ยเปียงอีหลีค่ะท่านผู้ชม อูน้ำชัยกวดบัดเดียวนี่
ออกหมดเลย
ออกหมดแล้วนะ เพิ่นเฮ็ดบ่แน่นค่ะได้ซื้อดูค่ะ ไปนี่สิไปจับสลากเสียกได้ไม้กวาดค่ะท่านผู้ชม มาเด้อมื้ออื่นวันที่สิบห้าค่ะ
สาวฟักรอ
เอาไปเบิ่งสอสนามบินน้ำกันเลยเนาะ ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสอสนามบินน้ำส่งมาให้ในไลน์แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะส่งมาด่วนๆเพิ่งได้รับนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ตีห้าเท่า <laughs> ตีห้าเราก็ว่าต้องรับต้องนอนกันค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะเลขก็นั่งถาเอาจังสี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอากลุ่ม วี ไอ พี คือกันค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นหวยขามโขงหรือว่าอยู่ใน หวยไทยเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่านี่สอสนามบินน้ำงวดว่าหันน้ำเสียมาลงตัวประกบหลุดค่ะแต่ว่าเลขวิ่งเข่าค่ะ อ่าเลขวิ่งชุดนี้อูน้ำชัยเป็นผู้ลงเนาะ
ครับ
นี่ เดี๋ยวนี้สอสนามบินน้ำดังดิเถอะ ดัง สูตรนี่คือจังคล้ายๆสูตรของอาจารย์เก่งค่อยกับอ๋ออันอาจารย์เก่งนางร่องกับ
พอน้องพี่เนาะ
พ่อน้องพี่นี่ค่ะตอนนี้กำลังดังหาดังมากค่ะท่านผู้ชม ย่านย่านเนาะ ครับ น้ำเชี่ยเอามาลงนี่เพิ่นกับเขาหาศูนย์ดินี่เพิ่นให้สองคู่มาเนาะ
แม่น
คลิปนี้เพิ่นสิสรุปเลขวิ่งนะค่ะเพิ่นสิสรุปเลขวิ่งงวดว่าหันเพิ่นฟันธงมาสี่ตัวเดียว
แม่นสี่ห้าห้าสี่เลย
ค่ะ สี่ห้าห้าสี่เพิ่นมันกอดกันเนาะ ค่ะ งวดนี้เพิ่นฟันธงมาแล้วเด้อค่ะห้ากับสี่เพิ่นฟันธงมาแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่คือ นี่ค่ะ ห้าล่างค่ะ เพิ่นบอกว่าเน้นล่างกันบนเด้อเพราะว่างวดว่าหันนี่เพิ่นฟันธงมาสี่ บนล่าง
แม่น
ค่ะ อันนี้คือคือเพิ่นเห็นผลงานเพิ่นแบบว่าเพิ่นฟันธงมาที่สี่แล้วก็มันขึ้นบนพร้อมมันลงล่างพร้อมค่ะได้สอง อ่าที่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ ห้าตัวเดียวค่ะห้าตัวเดียวสองตัวล่าง นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ ก็อยู่ในนี้นี่ สองตัวล่าง เบิ่งอยู่นี่นะคะท่านผู้ชม ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ มาไม่หาอายุน้ำเสีย
สี่สิบเอ็ด
ค่ะ หรือว่าจะไปอายุเก่าไม่เสีย ว่างหันเนี่ยสี่สิบเก้าแล้วค่ะ
แล้วก็มาหาศูนย์
สิ บัดนี้สิไปหาศูนย์แล้วค่ะอีกอีกอยู่เดือน
ครับ
กว่าๆนี่หาศูนย์แล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำเสียเต็มแล้วเนี่ย มาเลยค่ะ <laughs> ค่ะ แต่ว่าใกล้เคียงนี่เด้เถ่า เพิ่นว่าระวังมันสุยมาพี่เด้อนี่หลักสอง
ครับ
ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งห้าสองสี่สองนี่ค่ะ บ่หลายดอกค่ะท่านผู้ชมอ่าไอ้ที่ว่ากันบนนั่นเพิ่นก็ว่า เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นว่าหั่นนี่เพิ่นฟันธงมาสี่ตัวเดียวนะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้มา เน้นห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ลองสี่หนึ่งสี่ศูนย์เน้นล่างกันบน นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะนี่
ครับ
ตามนั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะมาตีหาค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เขาดีอยู่เด้
แม่นสถิติ
อืม เพิ่นมีหลายสูตรแล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมีหลายสูตร เที่ยเพิ่นมีหยังมาด่วนๆน้ำเชี่ยก็จะลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะค่ะเลขเพิ่นช่วงนี้กำลังเดินดีค่ะแต่ว่าเฒ่าถ้าเป็นลางหาแล้วหกปูเด้หกกับแปดเด้สูตรนั้นปูก็บ่หลุดเด้
แม่นยังว่าอยู่
ปูอารมณ์ดีจังใดล่ะค่ะท่านผู้ชมฮะปวดหัวแล้วค่ะน้อยๆแบบนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมดีเลข เอฟ ซี เพิ่นมักค่ะคันหลายไปเฮาก็ต้องไปหาดับมาตัดอีกก่อน
ครับ สูตรเพิ่นก็ยังเดินเนาะ
อืม
ปูอารมณ์ดีก็เดินเอา
ปูอารมณ์ดีก็เดินบาดนี้สูตรของอาจารย์เก่งนางร่องเพิ่นหัวก็หลุดว่าหันอันทีมนั่นน่ะ
แม่น อันนั้นมันก็มีหาอยู่
เอออันนั้นก็มีหาอีก
ครับหากับหกเอา
หากับหก
ตัวเลือกอีก
แต่ว่าปูอารมณ์ดีเพิ่นบ่มีหา
หาเพิ่นมีหก
เพิ่นมีหกกับแปด
ครับ
แม่นบ่เฒ่า
แม่น
โอ้ <laughs>
ที่สิประกบกันคือจั่งใดครับผม
คือมันสิหาหกมันจังได
อืมหาหกหาแปดแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ประกบเนาะ
หรือว่าสอสนามบินน้ำเพิ่นดังงวดนี้สิเป็นจังไดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะสิเป็นจังไดก็อย่าได้เข้าเอ้าค่ะวันนี้เจอกันเด้อค่ะอาจารย์มาแล้วค่ะ
สามตัวแตก
ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจอกันเพิ่นบ่สำบายค่ะท่านผู้ชมเอาเท่าเบิ่งอันนี้
โอ้มีชนหาหนึ่ง
อืมเจ้าสิว่าอิหยังแต่หาหนึ่ง
หาสองอีก
อืมอันให้เบิ่งซื่อๆแล้วค่ะท่านผู้ชมบ่รู้ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นจังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะว่าเลขมันชนกันซื่อๆค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมกะมีส่วนที่ส่วนหนึ่ง เอฟ ซี ที่เพิ่นซอยเนาะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดโรงทานค่ะอีกส่วนหนึ่งเอ่อน้ำเชี่ยกะร่วมถวายสร้างหลังคาเห็นไหม
ครับ แม่น
หลังคาหัว
หลังคาที่หัวเนาะ
อืมเพราะว่าไข่สอยดาวกะกะร่วมสร้างคือกันแม่เนาะเถาะ
ครับ
ค่ะโรงทานเพิ่นกะแจกคือกันค่ะท่านผู้ชมทำบุญเข้าวัดคือกันค่ะ
แม่น
น้ำเชี่ยก็เลยแบ่งกลุ่มอ่าของแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ที่เพิ่นร่วมทำบุญมาค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ได้บุญทั่วหน้าทั่วถึงกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวน้ำเชี่ยก็จะเฮ็ดต้นเงินอีกค่ะท่านผู้ชมอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นโอนเข้ามาเนาะ
ครับ หลังจากที่ปิดซื้อไข่เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ ปิดซื้อไข่เพิ่นยังขอโอนมาร่วมทำบุญอีกเพิ่นเห็นอ่าราคาวัดอีกมันหัว
ครับ
ค่ะก็ ร่วมสมทบเข้าไปเรื่อยๆแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว วิ่ง
วิ่งห้าตัวเดียวครับผมล่าง
ห้าตัวเดียว
ล่าง
มักบ่
กันบนนำ
แม่น้องพี่มักบ่หา
หาอยู่
คือสิมาดูเถอะเนาะ
แม่น
ห้าตัวเดียวห้าตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
หาเอาสามใส่
นั่นหาสามเลขทูบหมู่บ้านหากับอันนั้นดิแม่น้องพี่อันไข่เฮาสองร้อยสิบห้านี่แม่
อืมมันมันก็ออกไปแล้ว
หาสองหาหนึ่งแม่น
หาหนึ่งอันเดียวเท่า นี่ค่ะท่านผู้ชม
หาสี่ก็ออกแล้วก็เหลือแต่หาสามกับหาสอง
หาสอง
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเสนอกะพ่อเป็นแนวทางเนาะเลขเพิ่นมันดังมากสอสนามบินน้ำเทิงเลขวิ่งหลายสำนักอยู่ค่ะเพิ่นชนกันค่ะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขูสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้มาเอากล้วยตัวนี้แม่
มาเอากล้วย
เห็นตัวใดเห็นตัวใด
หาก่อน
อืม
นี่เลยหาที่อยู่อยู่ทางใต้สิ
ตัวเดียวกัน หาอีหยังก่อน
หาเก้าตัวกล้วยเนาะ
โอ้
กล้วยก็เป็นเก้า
เออ
ก็หาเก้านั่นแหล้ว
ผู้กินกล้วยค่ะท่านผู้ชม <laughs>
ลิงลิง